BookerPod ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่อง ปัญจบัณฑิตชาดก ราชบัณฑิตเจ้าอุบาย ในอดีตกาล ณ มิถิลานคร พระราชาทรงมีราชบัณฑิต5คน หนึ่งในนั้นมีบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่ง มีปัญญาฉลาดล้ำเลิศ ยากที่จะหาใครเทียบเท่าได้ พระองค์ทรงประทานเกียรติยศยิ่งใหญ่ มีความรุ่งโรจน์กว่าบัณฑิตทั้งสี่ ราชบัณฑิตทั้งสี่เมื่อเห็นความรุ่งโรจน์ของบัณฑิตหนุ่มเหนือกว่าตนเช่นนั้น จึงปรึกษากันว่า บัดนี้บัณฑิตหนุ่มผู้นี้รุ่งโรจน์ยิ่งนัก แต่พวกเรากลับอับเฉาขึ้นทุกวัน จะทำอย่างไรดี ราชบัณฑิตคนหนึ่งกล่าวว่า เรามีอุบายอย่างหนึ่ง คือว่าพวกเราทั้งสี่พากันไปหาบัณฑิตหนุ่ม แล้วถามว่า ชื่อว่าความลับควรบอกแก่ใคร ถ้าเขาบอกว่าไม่ควรบอกแก่ใครเลย เราก็เอาความนี้ไปกราบทูลพระราชาว่าเขาคิดขบฏ ราชบัณฑิตทั้งสามต่างเห็นชอบด้วย พากันไปบ้านบัณฑิตหนุ่ม ครั้นทุกคนได้รับการเชื้อเชิญให้ขึ้นบ้าน แล้วก็นั่งในที่อันสมควร ราชบัณฑิตผู้คิดอุบายก็ถามบัณฑิตหนุ่มว่า ข้าพเจ้าขอโอกาสถามปัญหาสักข้อเถิด เชิญอาจารย์ถามได้ คนที่ชื่อบัณฑิตตั้งอยู่ในธรรมข้อใด ควรตั้งอยู่ในความจริง ผู้ที่อยู่ในความจริงแล้วควรทำอย่างไรต่อไป ควรแสวงหาทรัพย์ เมื่อได้ทรัพย์แล้วควรทำอย่างไร ควรคบมิตร คบมิตรแล้วควรทำอะไรอีก ควรเรียนความคิดอ่านจากมิตร เรียนความคิดอ่านจากมิตรได้แล้วควรทำอะไรอีก ถ้าความคิดอ่านที่ได้จากมิตรเป็นความลับก็ไม่ควรบอกความนั้นแก่ใคร ราชบัณฑิตทั้งสี่ดีใจที่อุบายขั้นต้นสำเร็จ จึงลากลับและตรงไปเข้าเฝ้าพระราชา กราบทูลความว่าบัณฑิตหนุ่มคิดขบฏกับพระราชา พระราชามิทรงเชื่อ ราชบัณฑิตทั้งสี่ช่วยกันกราบทูลโน้มน้าวพระทัยพระราชาว่าที่กราบทูลนั้นเป็นความจริง หากมิทรงเชื่อก็ได้โปรดถามราชบัณฑิตหนุ่มดูว่าความลับของเขาเขาควรบอกแก่ใคร ถ้าเขาไม่ขบฏเขาจะกราบทูลว่าควรบอกแก่คนคนนั้น แต่ถ้าเขากราบทูลว่าไม่ควรบอกแก่ใครๆ ต่อเมื่อทำการเสร็จแล้วจึงควรบอก ดังนั้นแหละพระองค์จะหมดสงสัย พระราชาทรงลังเลพระทัย รับสั่งว่า เอาเถอะเราจะลองถามเขาดู จึงรับสั่งเรียกบัณฑิตหนุ่มมาเฝ้าแล้วตรัสถามท่ามกลางราชบัณฑิตว่า บุคคลควรเปิดเผยความลับแก่ใคร ราชบัณฑิตผู้คิดแผนการวางแผนจะดึงพระราชามาเป็นฝ่ายตน จึงกราบทูลก่อนว่า ข้าแต่พระองค์ พระองค์ทรงเปิดเผยแก่เหล่าข้าพระองค์ก่อนว่า ความลับควรเปิดเผยแก่ใคร แล้วเหล่าข้าพระองค์จะกราบทูลในภายหลัง พระราชาตรัสตอบว่า ภรรยาที่มีความซื่อสัตย์ต่อสามีเป็นที่รักของสามี สามีที่ดีควรเปิดเผยความลับแก่ภรรยา ราชบัณฑิตทั้งสี่เมื่อรับฟังแล้ว ดีใจที่พระราชามีความเห็นร่วมกับตน จึงพากันกราบทูลพระราชาตามลำดับว่า คนที่หนึ่ง บุคคลที่ควรเปิดเผยความลับแก่สหายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมีอุปการะคุณแก่ตน คนที่สอง บุคคลควรเปิดเผยความลับแก่พี่ชายหรือน้องชายที่ตั้งอยู่ในศีลธรรม คนที่สาม บิดาควรเปิดเผยความลับของตนแก่บุตรที่กตัญญู คนที่สี่ บุคคลควรเปิดเผยความลับแก่มารดาที่มีความลับต่อบุตร พระราชาทอดพระเนตรไปทางบัณฑิตหนุ่มตรัสว่า บัณฑิตลูกรัก เจ้าเห็นว่าความลับควรบอกแก่ใคร บัณฑิตหนุ่มกราบทูลว่า การซ่อนความลับไว้นั่นแหละเป็นการดี การเปิดเผยความลับแก่ใครไม่ดีเลย บุคคลผู้ฉลาดเมื่อทำการยังไม่สำเร็จก็ยังไม่ควรเปิดเผยความลับแก่ใคร ต่อเมื่อทำการสำเร็จนั่นแหละควรเปิดเผย เมื่อบัณฑิตหนุ่มกราบทูลจบ พระราชาก็ทรงเสียพระทัย เพราะคิดว่าบัณฑิตหนุ่มคิดขบถจริงๆ ทรงมองหน้าเหล่าราชบัณฑิตทั้งสี่ บัณฑิตทั้งสี่ก็สบพระเนตรพระราชา บัณฑิตหนุ่มเห็นสีพระพักตร์ของพระราชาแสดงความไม่พอพระทัยในการกราบทูลของตน ทั้งเห็นอากัปกิริยาของเหล่าราชบัณฑิตทั้งสี่ ก็รู้ได้ทันทีว่าตนถูกราชบัณฑิตทั้งสี่มากราบทูลใส่ร้ายก่อนเป็นแน่ และปัญหาที่ตรัสถามนั้นเพื่อทดลองเรา จึงถวายบังคมลา ระหว่างทางกลับเดินคิดไปว่า นี่มันเรื่องอะไรกันหนอ ราชบัณฑิตทั้งสี่บอกว่าควรเปิดเผยความลับกับคนนั้นคนนี้ดังที่กล่าว หรือว่าคนเหล่านี้ได้กระทำอย่างนี้มาแล้ว จึงพูดอย่างที่ตนกระทำ เอาละ เป็นได้รู้ดีกันวันนี้แหละ เราจะเข้าไปนั่งในถังข้าวไปที่ราชบัณฑิตทั้งสี่ชอบไปนั่งปรึกษากันเป็นประจำ แล้วจึงให้ผู้ติดตามช่วยกันยกฝาถังออกมา แล้วเขาก็เข้าไปนั่ง และสั่งให้ปิดฝาถังลง เขาเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อฟังความลับของราชบัณฑิตทั้งสี่ ฝ่ายราชบัณฑิตทั้งสี่พอบัณฑิตหนุ่มกลับไปแล้วก็พากันยุยงพระราชา จนพระราชาหลงเชื่อ แล้วรับสั่งถามว่าจะทำอย่างไร เหล่าราชบัณฑิตกราบทูลว่าให้ฆ่าเสีย อย่าให้ทันรู้ตัว พระราชาทรงเห็นพ้องด้วย และมอบธุระนี้ไว้ให้แก่ราชบัณฑิตทั้งสี่ แล้วส่งพระขรรค์ให้ราชบัณฑิตจัดการตามเห็นสมควร แล้วราชบัณฑิตทั้งสี่ก็ถวายบังคมลา เหล่าราชบัณฑิตออกจากที่เข้าเฝ้าแล้ว เดินไปตามทางจนถึงถังข้าวที่นั่งปรึกษากันเป็นประจำ ก็พากันหยุดปรึกษากันอย่างดีใจ บัณฑิตผู้คิดอุบายเอ่ยขึ้นก่อนว่าใครจะเป็นคนฆ่ามัน ราชบัณฑิตทั้งสามกล่าวพร้อมกันว่าท่านนั่นแหละเหมาะที่สุด บัณฑิตผู้คิดอุบายตอบตกลงอย่างกระหยิ่มใจแล้วถามราชบัณฑิตทั้งสามว่าที่พวกท่านกราบทูลไปนั้นเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นแก่ตนมาก่อนหรือได้ยินได้ฟังมาจากที่อื่น ราชบัณฑิตทั้งสามได้ยินแล้วถามกลับว่าแล้วท่านเล่าบอกความลับแก่สหายนั้นเคยทำมาแล้วหรือ เราเป็นคนทำเอง ท่านโปรดเล่าให้พวกเราฟังเถิด ความลับของเรานี้ถ้าพระราชาทรงทราบชีวิตเราจักสิ้นแน่ ไม่เป็นไรนะท่านพวกเราจะเก็บเป็นความลับที่นี่ก็ไม่มีผู้อื่นนอกจากพวกเราได้โปรดเล่ามาเถิด บัณฑิตผู้นั้นเคาะถังข้าวแล้วพูดว่าถ้าบัณฑิตหนุ่มอยู่ในถังข้าวนี้เราไม่แย่หรือ ราชบัณฑิตทั้งสามพากันหัวเราะกล่าวว่าโธ่ท่านคิดมากไปได้ป่านนี้มันคงกลับบ้านไปอยู่กับภรรยาคนสวยของมันแล้ว บัณฑิตนั้นเห็นด้วยจึงวางใจแล้วเล่าว่าท่านรู้จักหญิงงามเมือง ที่ชื่อว่าสันตีหรือไม่ รู้จักสิแต่พวกเราไม่พบนางมาช้านานแล้ว บัณฑิตผู้นั้นหัวเราะหึหึกล่าวว่า ก็จะพบนางได้อย่างไรในเมื่อเราได้พานางไปร่วมรักในป่าต้นสาละแล้วเกิดโลภอยากได้เครื่องประดับของนางจึงฆ่านางเสียเก็บเครื่องประดับของนางไว้ในเรือนไม่กล้านำไปขายเพราะกลัวความลับนี้แก่สหายของเราผู้เดียวซึ่งสหายเราก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับเราจึงว่าความลับควรบอกแก่สหาย ราชบัณฑิตคนที่สองกล่าวว่า เราเป็นโรคเรื้อนที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้นอกจากน้องชายเท่านั้นเมื่อครั้งพระราชาทรงพระเยาว์เคยบรรทมที่ขาเราบ่อยๆถ้าทรงทราบชีวิตเราต้องสิ้นแน่ ราชบัณฑิตคนที่สามกล่าวว่า เราเป็นบ้าผีสิงถึงวันพระคราวใดยักษ์ที่ชื่อนรเทพจะมาสิงเราเราก็ร้องเหมือนสุนัขบ้าบุตรของเรารู้ว่าเราถูกยักษ์สิงก็พาเราไปนอนในห้องปิดประตูมิดชิดประโคมดนตรีกลบเสียงร้องของเรานี่แหละเราจึงว่าความลับควรบอกแก่บุตร และราชบัณฑิตคนสุดท้ายก็เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่า เรานำแก้วมณีอันมีชื่อว่าสิริปเวทนะมงคลมณีที่องค์อินประทานให้กับพระกุศราชพระอัยการของพระราชาของเรานี้มาขัดแล้วลักมามอบให้มารดา มารดาเราปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ใครรู้เมื่อเรามาเข้าเฝ้าพระราชามารดาของเราก็นำมงคลแก่ผู้นั้นดังนั้นพระราชาจึงโปรดปรานเราเป็นพิเศษ บัณฑิตหนุ่มแอบฟังอยู่ในถังข้าวได้ยินความลับของราชบัณฑิตทั้งสี่โดยตลอดจึงจดจำเอาไว้อย่างแม่นยำราชบัณฑิตทั้งสี่ต่างแลกความลับของกันและกันแล้วก็กำชับอย่าให้แพร่งไพร่ใครรู้เป็นอันขาดและเตือนเรื่องการสังหารบัณฑิตหนุ่มในวันรุ่งขึ้นแล้วต่างก็แยกย้ายกลับบ้านบัณฑิตหนุ่มออกจากถังข้าวแล้วกลับไปบ้านกินข้าวอาบน้ำเสร็จก่อนจะเข้านอนก็บอกกับคนรับใช้ว่า ถ้ามีคนจากพระราชวังมาหาเราให้รีบบอกเราโดยเร็ว สั่งแล้วก็เข้านอน พระราชาขณะที่เข้าบรรทม ทรงระลึกถึงคุณงามความดีของบัณฑิตหนุ่มที่มีแต่ความจงรักภักดีซื่อสัตย์ได้ทำแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่บ้านเมืองตลอดมา วันนี้เรามอบพระขรรค์ให้ราชบัณฑิตเหล่านั้นไปแล้ว ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่เห็นหน้าบัณฑิตหนุ่มอีกแล้ว เพราะหลงเชื่อในคำยุยงของเหล่าราชบัณฑิตทั้งสี่ ทรงระลึกดังนั้นก็เสียใจยิ่งนัก จนบรรทมไม่หลับกระสับกระส่าย พระมเหสีทรงเห็นอาการของพระสวามีดังนั้นแล้วจึงทูลถาม พระราชาทรงตรัสเล่าความทั้งหมดให้พระมเหสีฟัง พระมเหสีทรงทราบเรื่องทั้งหมดก็ทูลปลอบให้พระราชาคลายความกัดกลุ้มพระทัยมิให้ทรงคิดมากเกินไป พอพระราชาทรงบรรเทากัดกลุ้มลงไปได้ก็บรรทมหลับไป พระมเหสีทรงหาวิธีจะช่วยบัณฑิตหนุ่ม เพราะเคยเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน ทรงคิดอุบายหนึ่ง เขียนหนังสือส่งข่าวให้บัณฑิตหนุ่มทราบว่า พระราชาทรงกริ้วมาก ราชบัณฑิตทั้งสี่กราบทูลยุยงน้อง ว่าน้องจะคิดขบฏ พระราชาทรงเชื่อแล้วทรงรับสั่งให้ฆ่าน้องที่ประตูวังวันพรุ่งนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้น้องอย่าได้เข้าประตูวัง หากเข้ามาก็อย่าเข้ามาคนเดียว ควรมีมหาชนห้อมล้อมเป็นเกียรติยศไปด้วย ครั้นเขียนเสร็จนางก็สั่งข้าหลวงนำสารไปให้บัณฑิตหนุ่ม เมื่อบัณฑิตหนุ่มได้รับสารเปิดอ่านดูรู้ถึงข้อความแล้วก็คลายความหนักใจ เพราะมีแผนการเตรียมรับมือไว้แล้ว จึงเข้านอนอย่างสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น ราชบัณฑิตทั้งสี่ยืนคอยสังหารบัณฑิตหนุ่มอยู่หน้าประตูวัง แต่คอยเท่าไหร่ก็ไม่เห็นบัณฑิตหนุ่มมาเสียที ก็พากันเข้าเฝ้ากราบทูลพระราชาว่าบัณฑิตหนุ่มไม่มาเข้าเฝ้า พระราชาไม่ตรัสตอบแต่ประการใด ทรงดำริในใจว่า ดีแล้วเจ้าอย่าได้มาเลยจะได้ไม่ถูกสังหาร แล้วทรงยืนทอดพระเนตรที่ช่องพระแก พอดีขณะนั้นบัณฑิตหนุ่มนั่งอยู่บนรถ มีมหาชนห้อมล้อมแน่นขนาด เมื่อเขามองเห็นพระราชาทรงยืนตรงช่องพระแกล ก็ลงจากราชรถ ถวายบังคมพระราชา แล้วยืนอยู่ตรงนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาของเขาดังนั้นก็ทรงดำริว่า ถ้าเขาคิดทรยศต่อเรา ที่ไหนจะไหว้เราต่อหน้ามหาชนเช่นนี้ ทรงรับสั่งให้เข้าเฝ้า ทรงมั่นพระทัยว่าบัณฑิตน้อยผู้นี้ไม่คิดขบฏก็พอพระทัย แล้วตรัสรับสั่งว่า เจ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาเถิด บัณฑิตหนุ่มกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระบาทได้กราบทูลแล้วว่า บุคคลไม่ควรเปิดเผยความลับแก่ใครทั้งสิ้น แต่ราชบัณฑิตทั้งสี่กลับทูลว่าความลับควรเปิดเผย แล้วก็กราบทูลความลับของราชบัณฑิตทั้งสี่ให้พระราชาทรงทราบแล้วกล่าวว่า ในที่สุดราชบัณฑิตทั้งสี่ก็ต้องรับโทษเพราะเปิดเผยความลับ ข้าพระบาทขอยืนยันอีกครั้ง การปกปิดความลับไว้นั่นแหละดี การเปิดเผยความลับนั้นไม่ดีเลย ผู้มีปัญญาพึงเปิดเผยความลับนั้นเมื่อทำการสำเร็จแล้ว พระราชาทรงพิโรธราชบัณฑิตทั้งสี่มาก จึงรับสั่งให้ประหารชีวิต แต่บัณฑิตหนุ่มกราบทูลขอร้องว่า ขอเดชะ ข้าพระบาทขอพระองค์อย่าได้ลงทัณฑ์แก่ราชบัณฑิตทั้งสี่เลย และขอให้ราชบัณฑิตทั้งสี่ดำรงอยู่ในฐานะเดิมเถิดพระเจ้าข้า พระราชาชื่นชมในตัวของบัณฑิตหนุ่มมาก ที่ไม่ได้มีใจอาฆาตพยาบาทต่อราชบัณฑิตทั้งสี่ และยังขอให้ราชบัณฑิตทั้งสี่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมต่อไป ทรงดำริว่า คนมีเมตตากรุณามากเช่นนี้หาได้ยากยิ่ง จึงประทานตามที่บัณฑิตหนุ่มขอ และพระราชทานยศและทรัพย์สมบัติแก่เขามากมาย ฝ่ายราชบัณฑิตทั้งสี่ก็สำนึกในบุญคุณของบัณฑิตหนุ่ม ก็หมดยศลงไปตั้งแต่นั้นมา ภายในนครก็มีแต่ความสงบสุข ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว จากหนังสือ พระเจ้าห้าร้อยชาติ ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ